เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วทีนี้มาดูว่าตะวันออกของเราเนี่ยมีร้อยเอ็ดหรือเปล่า อ้าว เอ้ยประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจังหวัดสุดท้ายคือจังหวัด
บึงกาฬ
บึงกาฬเก่งมากเพราะนั้นร้อยเอ็ดนี่ไม่ถึงแน่ แต่เป็นชื่อจังหวัดถูกไหม ถูกนะเราจะมาเริ่มกันที่สี สีอะไรคะสีเขียวบนสุด
ปราจีนบุรี
ตรงนี้อ้าว หน้าที่ของนักเรียนคืออะไร
จดชื่อจังหวัด
เขียนชื่อจังหวัดลงไปอ้าวจังหวัดที่หนึ่งปราจีนบุรี สมุดบันทึกพร้อมยัง เขียนถูกไหมคะ ภาคตะวันออก ขีดเส้นใต้สองเส้นแล้วเขียนหนึ่งปราจีนบุรี ปราจีนบุรี
เที่ยวเอ่ย
เออมองเห็นอำเภออะไรนะสีเขียวอ่อนมากๆน่ะ
อำเภอ
อำเภอศรีมหาโพธิ์
ศรีมหาโพธิ์
ศรีมหาโพธิ์มีอะไรคะ
อืมมองไม่เห็นเลย
อรรถพล
นี่ไงปราจีนบุรี
เขียนแล้วเหรอคะ
อันนี้อำเภอเมือง
อืมปราจีนบุรีมีอะไร มีอะไรอร่อย
มะพร้าว
มีมะพร้าว
อะไรอะ
มีมะม่วง
มะม่วง
มะม่วงไหม
มองไม่ออกเลย
มีมะม่วงไหม ผลไม้อร่อยปราจีนบุรีทับทิม เอาเขียนหรือยัง
หน่อไม้ไผ่
ปราจีนบุรี
หน่อไม้ไผ่ดง
หน่อไม้ไผ่ดงมีเหรอไผ่ตรงไผ่ตรง
นี่ครู
มีหน่อไม้ไผ่ตรงเอาต่อไปจังหวัดที่สอง
สีส้ม
เพื่อนบอกว่าสีส้ม
จังหวัดสระแก้ว
สีส้มคือจังหวัด
สระแก้ว
จังหวัดสระแก้ว นะสระแก้ว เอ่อสระแก้ว เขียนไม่ถูกเหรอคะสระแก้ว
สอ
ใครสงสัยมีไหม
สอเสือรอเรือสระอะ
อ่าสระแก้วสระแก้วมีพรมแดนพรมแดนด้านนี้ ติดกับอะไรคะเนี่ยที่ครูชี้เนี่ยติดกับอะไร
ติดกับกัมพูชา
กัมพูชาแล้วที่เราชอบไปซื้อของกันน่ะไปซื้อรองเท้าซื้อกระเป๋ากันน่ะ ตลาดอะไรนะ ตลาดอะไร ไปซื้อกระเป๋าไปซื้อรองเท้าไปซื้อเสื้อกันหนาวมือสองมือหนึ่งตลาดอะไรคะ ไม่รู้จักตลาดอะไรที่มันเค็มๆ
ตลาด ตลาด ตลาด
ตลาดน้ำทะเลเพื่อนบอก
ตลาดลงเกลือ
ตลาดโรงเกลือ นะตลาดโรงเกลือ นี่ เออนี่เออมีเขามีอะไรเนี่ยตรงนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยลองดูตรงนี้หน่อยสิเขามีพวกเฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องประดับบ้านประดับตกแต่งบ้านทำด้วยอะไรคะ
สีเหลือง
ทำด้วยไม้นะไม้พยุงหรือเปล่าแบบเนี้ย
ไม่
ไม้พยุงด้วยนะ
ค่ะ
เออ เห็นไหมมันเป็นแหล่งเลยเป็นแหล่งเลยเอาต่อไปต่อไป จังหวัดสีอะไรดีใกล้ๆเอาสีเขียว
สีเหลืองสีเขียว จันทบุร
สีเขียวีจังหวัดอะไรคะ
จันทบุรี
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 พอจันทบุรีปั๊บ ด้านนี้ติดกัมพูชาอีกด้านหนึ่งติดอะไรเลย
ติดอ่าวไทย
ติด ติดอ่าวไทยเป็นทะเล นะจันทบุรี เด็กๆดูนะ ริมริมชายจังหวัดจันทบุรีที่ติดกับทะเลเนี่ยมันก็จะเป็นอ่าวเว้าเว้าแหว่งแหว่งเห็นไหม อืมเยอะเลยอ่าวคุ้งกระเบนรู้จักหรือเปล่า
รู้จักค่ะ
อ่าวคุ้งกระเบน ครูได้ผู้ช่วยมาอีกคนหนึ่งแล้วมาเลย มา เสียงแจ่มใสมากวันนี้ครูยิ่งเสียงไม่ค่อยดีอยู่ด้วย เอามาช่วยธนารีพูด เสียงแจ่มใสมากอย่าบังกล้องอย่าบังกล้องมาทางนี้อ่า เอาไว้เดี๋ยวครูพูดไม่ชัดแล้วนักเรียนค่อยพูดนะอ้าว ทีนี้อันนี้คือจังหวัด
จันทบุรี
จันทบุรีนะจันทบุรี ไหนๆเลยมาจันทบุรีแล้วลงมาข้างล่างเลยนะ
ค่ะ
เอาลงมาข้างล่างเลย
มาจังหวัดตาก
มาจังหวัด
ตราด
จังหวัดตราด ไม่ใช่ตลาดนะตราด อ่าตราด สีชมพู
ทุเรียนอร่อย
ฮะอะไรอร่อยคะ
ทุเรียนอร่อย
ทุเรียนอร่อยสละสละสละหรือละกำธนารีสละหรือละกำ
สละ
สละเหรออร่อยมากเลยนะหวานมากจันทบุรีเอ้ตราดตราด
ตาก
พอมาถึงตรงนี้ดูดูเขียนตราดหรือยัง อูมีเกาะใหญ่มากเกาะอะไร เกาะอะไรคะ
เกาะช้าง
เกาะช้างคุณครูบอกว่าใหญ่มากเกาะช้างแล้วนี่อะไรล่ะเกาะอะไรเนี่ย
เกาะช้าง เกาะ
เกาะข้างล่างลงมาอีกหน่อยลงมาอีกหน่อย
กูด เกาะกูด เกาะกูด
ลงมาอีกหน่อย
เกาะกูด
เกาะเกาะกูดนะเพราะนั้นระหว่างนี้มันมีเกาะเยอะแยะมากมายนะมีเกาะกูดที่เขาพูดถึงกันหรือเกาะช้างข้างบนนี้ทีนี้นักเรียนลองดู ลองดูแผนที่ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งโอ้โห ตรงนี้แล้วดูมานี่นะ ดูมายาวมานี่ค่ะนะยาวมา อืมเอาลองดู ดูนี่เลยมา แหลมเฟี้ยวเลยเอาละสุดท้ายมีอยู่ตรงเนี้ยลองอ่านซิเขาเรียกอะไร อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนอ่าน
บ้านหาดเล็ก
บ้านอะไรนะ
บ้านค่ะ
บ้านหาดเล็กใช่ไหม
ค่ะ
เอาแล้วขึ้นไปอ่ะ
คลองใหญ่
อ่าอำเภอคลองใหญ่แล้วแหลมสารพัดพิษอยู่ไหน
อำเภอคลองใหญ่
อ้าวแหลมสารพัดพิษอยู่ไหน
มีแต่แหลมหนอม
ไม่มีเหรอคะ เจอไหม ตกลงได้แล้วจังหวัดสุดท้ายตรงนี้อยู่ปลายเล็กนิดเดียวนี้คือจังหวัดอะไรคะ
ตราด
จังหวัดตราดส่วนตรงนี้ที่เห็นนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตรงนี้คือประเทศ
กัมพูชา
กัมพูชาเอานะขึ้นไป
สีม่วง
อ่าผ่านไปนิตราดใช่ไหมผ่านไปสีเขียว
สีเขียวสีม่วง
สีเขียวจันทบุรี สีสีอะไร
สีม่วง
นั่งรถไปตามเส้นทางไปเลย
จังหวัดระยอง
จังหวัดอะไรคะ
ระยอง
จังหวัดระยองอ้าวระยองไหนอำเภอเมืองอยู่ไหนระยอง อยู่ริมทะเลนี่เลยนี่ระยอง นะระยองก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีเนื้อที่กว้างใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเล็กกว่าจันทบุรีนะระยองอยู่ติดริมริมฝั่งทะเลเลย
ริมฝั่ง ค่ะ
อ่าวไทย ระยองสีอะไรระยอง สีม่วงมีอะไรที่ระยอง
มีเต่าทะเล
มีเต่าทะเล
แล้ว
มีทุเรียนไหม
มีค่ะ
มีมีพริกไทยไหม
มี
มีผลไม้อร่อยทุกอย่างเลย นะ มังคุดได้ไหม
มังคุด
มังคุดสุดยอดคือมังคุดอ้าวต่อไประยองแล้วขึ้นข้างบน
ชลบุรี
จังหวัดอะไรคะ
ชลบุรี
จังหวัดชลบุรีนี่เขตอำเภอเมืองอยู่อยู่ริมทะเลเหมือนกันชลบุร
ชลบุรี เกาะล้าง
ี อืม
เกาะล้าน
ถ้าชลบุรีนี้จะมีอะไรบ้าง
มีเกาะล้าน
มีเกาะล้านมีเกาะอะไรอีก
มีท่าเรือ
มีท่าเรือมีเกาะอะไรเนี่ย
เกาะสีชัง
อ่ะดูสิมีเกาะสีชัง อ่ามีเกาะสีชังอันนี้คือชลบุรีชลบุรีมีเมืองอะไรอีก ที่สำคัญดังๆระดับโลกเลยอ่ะ พัทยา มีเมืองพัทยาใช่ไหมคะ
เมืองพัทยา
มีชายหาด พัทยาบางแสน นะ ที่งดงามเคยไปเล่นน้ำที่พัทยาไหม คนไทยไม่ได้เล่นชาวต่างชาติเขาเล่นกันใช่ไหม อืมอ้าวตรงนี้คือ ชลบุรีนะชลบุรีหมดหรือยัง
ยังค่ะ
ยังไม่หมดยังเหลืออีกกี่จังหวัด
หมดแล้ว
หนึ่งจังหวัดสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองอ้าวดูสีเหลือง
ฉะเชิงเทรา
จังหวัดฉะเชิงเทราอ้าวเขียนดูแล้วเขียนให้ถูกตรงนี้ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา นี่ไง
ฉะเชิงเทรา
มะม่วงอร่อย
มีมะม่วงอร่อยมะม่วงแปดริ้ว อืม มีอะไรอีกตรงนี้ฉะเชิงเทราแล้วต้องนึกถึงอะไร
ปะ
แม่น้ำ
แม่น้ำ
แม่น้ำ ขยุกขยิกม้วนกลมๆมาเลยแม่น้ำอะไรคะ
แม่น้ำ แม่น้ำคลองเขื่อน
แม่น้ำ บาง
ปะกง
บางปะกง ถ้าแม่น้ำบางปะกงก็ต้องนึกถึงหลวงพ่ออะไร หลวงพ่ออะไรที่เวลาเราไปบูชาต้องเอาไข่ไปด้วยอ่ะ หลวงพ่ออะไร หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทรานี่นะฉะเชิงเทรา
หมดแล้ว
อ่าหมดแล้วมีปลาแดดเดียวด้วย ปลาสลิดแดดเดียว เคยทานไหมปลาสลิดบางบ่อเคยทานไหม
อ๋อ
ยังอีกนั่นแหละอ้าวตกลงมีจังหวัดร้อยเอ็ดไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ไม่มีจังหวัดร้อยเอ็ดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าหก เจ็ด
เจ็ดจังหวัด ของนักเรียนมีเจ็ดไหมคะ
ขาดหนึ่งจังหวัดค่ะครู
อ่าสไปเดอร์แมนมีกี่จังหวัดคะ มีเจ็ดจังหวัด
อีกจังหวัดหนึ่งค่ะ
ไหนคะ
มันต้องจริงๆปัดบึงกาฬนะบึงกาฬ
เพื่อนบอกว่าบึงกาฬอีกจังหวัดหนึ่ง บึงกาฬอยู่ไหน
อ๋อ
นี่นี่นี่เดี๋ยวกลับไปแผนที่ประเทศไทยหน่อยนะธนารีแบบว่าค้างคาใจมากเอาลงไปตรงนี้ เออคุณครูไม่ได้เอาแผนที่ประเทศไทยมาแต่เอาเล็กๆมาเออดูให้ดีนะตรงเนี้ยเรากำลังพูดถึงภาคตะวันออก
ค่ะ
แต่บึงกาฬเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดหนองคาย หนองคายมันแยกตัวออกมาเป็นหนองคายกับบึงกาฬถูกไหม
ค่ะค่ะ
หนองคายอยู่ไหน หนองคายแม่น้ำโขงอยู่ข้างบนนี้อยู่บนนี้โดยเฉพาะหนองคายอยู่ตรงนี้ เขาก็แบ่งเป็นหนองคายแบ่งเป็นบึงกาฬ เพราะนั้นชัดเจนหรือยังว่า
ค่ะแล้วค่ะ
บึงกาฬมันอยู่ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือ
เฉียงเหนือ
บึงกาฬไม่มีร้อยเอ็ดไม่มีมีกี่จังหวัด
เจ็ดจังหวัด
เจ็ดจังหวัดเก่งมากเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย เอาไป ตกลงได้เจ็ดจังหวัดแล้วนะคะได้นะคะเอาทีนี้มาดูบ้าง เราจะไปดูว่าทบทวนดูว่าเจ็ดจังหวัดครบไหมเด็กๆต้องดูสมุดของตัวเองนะคะ อ่ะเพื่อนมาแล้วอ่ะ ถือถือดินสอไว้ ครบไหมคะครบไหม อ่าครบครบ